สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ พี่เก๋
เอาหน้ามาให้คุณหมอเช็คแล้วค่ะ
ค่ะค่ะใช่
ต้องดูว่าตอนนี้เนี่ยต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วหรือยัง
ค่ะค่ะวันนี้เราจะมาทำเป็น Sculptra นะคะพี่เก๋ Sculptra เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ช่วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของผิวทำให้ผิวเราแบบแข็งแรงขึ้นเรียกได้ว่าแบบสวยไม่ตะโกนสวยไม่เอะอะแต่คือสวย
อืม
ที่สำคัญก็คือหลายคนมีปัญหาผิวมีความหย่อน ตัวนี้คือจะแบบคอลลาเจนเพิ่มได้ถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
น่าจะแน่นๆขึ้น
แน่นขึ้น โอเค เราจะไม่ขิงเยอะนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำเลยนะคะ
หลังจากฉีดไปแล้วข้างนึงนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยดูสิคะเก๋รู้สึกเลยว่าหน้าเนี่ยเป็นรูปเป็น shape ขึ้นแล้วก็ผิวว่ามันเหมือนอิ่มแล้วก็แน่นฟูขึ้นมาเนี่ยค่ะที่ข้างนี้ไม่ได้ฉีดจะดูเหมือนกับมันเป็นบุบๆเป็นโครงหน้าเห็นไหมคะ
ค่ะก็นี่เสร็จไปแล้วนะคะ Sculptra นะคะจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงหน้ามันดู lifting ขึ้น ดูแบบสดใสขึ้น ดูย้อนวัยขึ้นนะคะแล้วอันนี้ต้องบอกก่อนจริงๆก็คือว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีความยุบลงนะเพราะว่าตัว Sculptra เนี่ยจริงๆ สิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันคือตัว พี แอล แอล เอ นะคะซึ่งเป็นสารประกอบหลักของมันเพื่อไปสร้างคอลลาเจนของเราเองนะคะตอนนี้ยังเป็นปริมาณยาที่อยู่ในผิวเราอยู่หลังจากนั้นพอมันยุบลงไปเนี่ยตัว พี แอล เอ นี่ก็จะไปทำปฏิกิริยากับผิวเนาะทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนมาใหม่ได้ถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะจากการวิจัยเลยทำให้ผิวเราแบบสดใสขึ้นใช้เวลาน้อยไม่เจ็บมากนะเราใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะคะ
ตื่นมาดูดีเลย
ใช่เราไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะสงสัยก็
<laughs>
ไลน์ แอด thecloverclinic เลยนะคะก็ติดตามได้ที่แบบ Facebook ไอ จี นะคะ YouTube นะคะแล้วก็มี TikTok ด้วยนะคะก็เข้าไปดูได้นะคะโอเคบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ